อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดี
ใช่ค่ะน้องมาวันนี้ร่วมงานกับเคสเป็นไงบ้าง
วันนี้เหรอครับ วันนี้ก็มาร่วมงานของเคสครับ เป็น Light of Shadow นะครับ ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก เพราะวันนี้แฟนคลับมาหากันเยอะๆมาก แล้วก็วันนี้ออกงานกับกับน้อง Jummo ครับ ครั้งแรกก็สนุกดีครับ สนุกดีไม่เคยออกงานด้วยกันมาก่อน
อ๋อเรามีโชว์ร้องเพลงด้วยวันนี้เป็นไงตื่นเต้นมากไหม
ใช่ครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะแต่ว่าหันหันไปก็เจอน้อง Jummo เต้นอยู่ด้านข้างก็สนุกดีครับ
ในฐานะที่เราวันนี้ก็มา ให้กับแฟนคลับเนาะเรามีผลิตภัณฑ์ของเคสอะไรที่เราอยากจะแนะนำให้แฟนคลับเรา
คือจริงๆอ่ะผลิตภัณฑ์ของเคสคือหลายๆคนน่าจะรู้จักเคสเพราะว่าเป็นเป็นแบรนด์เครื่องสำอางของญี่ปุ่นที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียง จริงๆผมใช้หลายตัวมากนะครับที่แบบช่างแต่งหน้าเขาใช้จะมีที่ปัดคิ้วมีคอนซีลเลอร์แต่ว่าช่วงนี้ช่วงช่วงนี้ที่เป็นกระแสก็คือจะเป็นลิปสติกของเขานะครับชื่อเอ่อ Lip Monster ครับผม ตัวนี้เป็นกระแสมากๆครับ
และอย่าง และอย่างตัวเราล่ะเรามี item ที่แบบว่าพกติดตัวไว้ตลอดเวลาไหมหรือว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย
item ที่พกติดตัวส่วนตัวเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
ส่วนมากจะเป็นลิปมันลิปมันเพราะว่าผมเป็นคนปากแห้งก็จะพกลิปมันไว้ครับ
อ่างั้นก็เชิญชวนให้แฟนๆมาเนี่ยค่ะลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเคสก่อน
ครับผมก็ฝากงาน Kate Light of Shadow นะครับผมก็มีถึงวันพรุ่งนี้นะครับวันที่เจ็ดเดือนเก้าครับผมก็อยากให้แฟนๆแวะมาหากันเยอะๆนะครับผมครับ
อ่ะมาพูดถึง Revamp หน่อยค่ะเพิ่งลงไปเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห Revamp ก็ Revamp เพิ่งเพิ่งปิดกล้องไปสองวันที่แล้วก็สนุกมากครับเพราะว่าเป็นเป็นคิวสุดท้ายก็มันเราจะเก็บซีน ที่เราเลิกค่อนข้างช้าเหมือนเราจะเก็บซีนในค่อนข้างมากครับเพราะว่าซีนซีนที่เหลือส่วนมากจะเป็นซีนกลางคืนก็ ถ่ายทำกันสนุกมากคิวสุดท้ายก็สนุกมากก็หลายๆคนตั้งใจกันมากๆก็ก็อยากฝาก Revamp ครับเพราะว่า จะได้เห็นแบบมุมใหม่ๆของนักแสดงหลายๆคนมีซีนแอคชั่นซีนอารมณ์แล้วก็มีมีซีนน่ารักด้วยของพี่บุญกับกับเปรมครับผมก็ฝากทุกคนด้วยครับ
อ่ะแล้วตัวเราเองเราดูได้ดู feedback ไหมเพราะว่ามันก็ผ่านมาสองสาม อี พี แล้ว
ดูดูผมผมผมดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งดูดูดูสดด้วยผมดูสดด้วยก็ส่วนมากก็จะเห็นแฟนๆเขาเขาชมว่าพี่บุญกับเปรมน่ารักแล้วก็จะมีถ้าพูดถึงของผมก็จะเป็นคุณเมทัศน์เขาจะบอกว่าคุณเมทัศน์หล่ออะไรอย่างนี้ก็ก็ขอบคุณแต่ส่วนมากผมเห็น ซีนแอคชั่นแต่ว่าเอาเอาคุณเมทัศน์ไปติดโบไม่เข้าใจ
ระวัง character คุณเมย์แบบนี้ยังไง
เออ character เหรอครับจริงๆจริงๆคุณเมทัศน์ก็ด้วยความที่เขาอายุเยอะแล้วก็เขาเป็นคนที่มีความเป็นคนสุขุมเขาเขาคิดอะไรเนี่ยเขาจะค่อนข้างคิดค่อนข้างรอบคอบใจเย็นๆประมาณเนี้ยครับผมจะมีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างมาก ผู้ใหญ่แหละเพราะว่าอยู่เป็นร้อยปี <laughs> เพราะว่ามีอายุเยอะ ครับผม
แล้วแล้วหลังจากนี้ล่ะคะเราจะได้เห็น คุณเมทัศน์ คุณเมทัศน์บูหรือว่ามี
อ๋อ
ฉากอะไรแบบแปลก
จริงจริงจริงซีนบู spoil ได้ไหมยังมีอีกนะไม่ไม่ได้มีแค่ของคุณเมทัศน์มีทุกคนเพราะว่ามันจะมีซีนซีนบูอีกหลายๆซีนเพราะมันยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในในส่วนของเนื้อเรื่องครับผมก็ฝากน่าจะมีน่าจะมีซีนแอคชั่นซีนใหญ่ที่แบบว่ารวมทุกคนด้วยก็ไม่อยาก spoil เยอะก็รอดูรอชมแล้วกันครับ
ๆของแซวๆนิดนึงเมื่อกี้มีใครไปหาที่กองนะ
ครับ เขาไม่ได้มาหาผมผมตอนตอนแรกตอนแรกอะผมถ่ายอยู่ตอนนั้นน่าจะประมาณเขาเขาจัดรายการอยู่ใช่ไหมครับผมก็เข้าไปดูในในใน X ก็เห็นเขาจัดรายการว่าเขาส่งกำลังใจมาให้แล้วก็เห็นแฟนๆแซวว่าเออเดี๋ยวเขามาหาแต่เขาไม่ได้มานะแต่แต่ว่าเอ่อ พี ดี Production เขาเขามาได้นะโปรดิวเซอร์เขามาได้นะแต่ว่าพี่จูเขาไม่มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าวันวันต่อมาผมเราก็ไปเจอกันแล้วเราไปเจอกันแล้ว
อ๋อเมื่อวานคุณก็เหมือนได้ไปเจอเขาก่อนที่จะไปร่วมงาน
เมื่อวานผมแวะไปเอาผมบังเอิญเจอผมบังเอิญเจอ
ไม่เป็นไร
แวะแวะไปหาเฉยแวะไปหาเฉยเพราะว่าเมื่อวานเขาทำงานครับก็แวะไปเจอกันนิดนึง
เมื่อวานเขาทำงานเดี่ยวนี้เราก็เป็นดาดาเลี้ยงเดี่ยว
อะไรนะครับ
เมื่อวานเขาทำงานเดี่ยววันนี้เราก็เป็นดาดาเลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันเขาให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
ก็ อะไรนะครับ
ให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
ให้กำลังใจยังไงบ้างหมายถึงเขาเหรอก็ให้กำลังใจยังไงก็จริงจริงๆเขาเขาให้กำลังใจผมตลอดอยู่แล้วก็บอกว่าเออออกงานกับกับลูกครั้งแรกของคนก็ฝากดูลูกด้วยอะไรอย่างนี้เพราะว่าลูกไปไหนแล้วค่อนข้างซนมากไปกลับได้เดินไปแล้วซนมากซนมากซนมาก
แล้วก่อนเราขึ้นเวทีกับลูกเรามีการคุยหรือว่าเตรียมอะไรกันก่อนคะ
กับน้องเหรอกับน้อง Jummo เหรอตอนตอนแรกถามน้องว่าอยากขึ้นมาเต้นด้วยกันไหมหมายถึงว่าตอนตอนร้องเพลงแต่ว่ากลัวน้องเหนื่อยก็เลยให้ให้น้องรอข้างๆเวทีไปก่อนแล้วค่อยขึ้นมาตอนสุดท้าย
ใช่ใช่ใช่ อ๋อมีอีกเรื่องนึงเมื่อวานพี่ครูก็พูดไปแล้วเรื่อง
ครับ
My Romance Scammer
เหรอ อ๋อพี่จูเขา spoil ว่าเขาเขาพูดอะไรบ้างครับ
ไม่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 ค่อยพูดอะไรเลยอ่ะเราพูดให้มันมากกว่านั้นได้ไหม
อ๋อ ผมพูดได้แค่ว่าก็เร็วเร็วเร็วนี้แต่นี่คือเร็วๆนี้จริงๆเพราะว่าตอนตอนนี้ปิดกอง Revamp แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะถ่ายทำ My Romance Scammer ต่อเลยครับผมเร็วๆนี้เลย
ได้ดูในปีนี้ไหมคะ
เออถ้าตาม plan ก็ในปีในปีนี้ครับตาม plan เดิมในปีนี้แต่ว่าต้องต้องรอดูอีกทีครับว่าเราถ่ายทำกันทันไหมไม่นานเกินรอไม่นานเกินรอเร็วๆนี้เลยเร็วๆนี้จริงๆใช่เพราะว่ากำลังจะเริ่มแล้วครับ
อ๋อพี่เมื่อวานพี่เขาพูดอีกเรื่องนึง
อ๋อมีอีกเหรอครับ
มีมีมีเรื่องอะไร
พูดอะไรครับ
ไม่เขาบอกว่าของเขาอ่ะเขาเรียกว่าร้อยฟอไปแล้วในไอจี
ล้านฟออ๋อ
ร้านฟอร้านฟอร้านฟอขอโทษ
ถ้าร้อยฟอเหรอ <laughs> ล้านฟอ
ไม่เขาก็เลยรอคุณว่าถ้าสมมติว่าเราล้านฟอพร้อมกันเนี่ยเราจะมีคอนเทนต์หรือว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์
ครับครับ อ๋อเหรอเขาบอกว่าเราจะทำคอนเทนต์ด้วยกันด้วยเหรอครับโอ้ก็ไม่ได้บอกผม <laughs> ไม่เป็นไรก็ก็เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าผมถึงถึงหนึ่งล้านด้วยกันก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรเป็นคอนเทนต์ให้แฟนคลับดูครับผมเดี๋ยวเราทำพร้อมกันพร้อมกัน
digital footprint นะ
ไม่พี่จูพูดแล้วผมไม่เกี่ยวแล้วเขาไม่ได้บอกผมด้วยนะรอเล่นรอเล่นก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอทำด้วยกันครับ
มีอะไรจะฝาก มีอะไรจะฝากถึงเขาไหมคะกับการที่ไม่ยอมเตรียมเราขนาด
มีอะไรจะฝากถึงเขาไหมเหรอก็วันนี้ก็ไม่เห็นมาหานะ <laughs> หยอกหยอกวันนี้ให้เขาพักผ่อนเพราะว่าเขาน่าจะซักผ้าอยู่ <laughs> เขาน่าจะซักผ้าอยู่ครับตอนนี้ให้เขาพักผ่อนนะครับผม
อ่ะสุดท้ายนี้ค่ะเดี๋ยวฝากแฟนๆเออฝาก แฟนๆเพราะว่าวันนี้ก็คนมาหาเราเยอะมากเลย
ครับก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนวันนี้แฟนๆมาหากันเยอะมากนะครับบางคนมารอตั้งแต่เช้าก็ดีใจมากๆที่ได้เจอแฟนๆวันนี้ทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
เอาอีกเหรอ ไม่เป็นไร ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
เปิดภาพค่ะถามเรื่อง outing เอออยากถาม
ได้ครับ
outing อ่ะ
อะไรครับ outing เหรอครับ
ปิดไลฟ์ไปยังอ่ะยังไม่ปิดไลฟ์
เอายังเอาต่อครับได้ครับโอ้มันๆเลยครับมา
อ่ามาได้ได้สองนาที พี่อยากถามเรื่อง outing หน่อย
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณก็ค่อนข้างที่จะเป็นที่ฮือฮาในโซเชียลงูน้อย
คือผมอะไม่รู้มาก่อนว่าผมจะต้องต้องแสดงหรือว่าต้องโชว์อะไรก็ไปคือพี่จูอะเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นหัวหน้าเออเป็นแม่สีเนาะเป็นเป็นหัวหน้าสีก็ผมแต่ผมไม่รู้ว่าพี่จูเขารู้ดูหรือยังว่าแบบว่าเขาเราต้องโชว์อะไรบ้างแต่ว่าผมอะไปรู้วันนั้นเลยก็เขาให้แสดงเป็นอะไรนะเป็นผมเป็นงูพี่จูเป็นเสือก็ ก็ตามโชว์อะครับเราเราไม่รู้มาก่อน
เรา เรารู้ชุดที่เราเตรียมต้องใส่ไหมคะ
ไม่รู้ผมไม่รู้อะไรเลยผมก็แบบหึผมเป็นงูเหรอครับแล้วชุดเป็นยังไงก็สุดท้ายก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็น
แล้วเราไอ้ธีมที่ว่างูงูรัดอะไรแบบนั้น
เขา brief มาเขาเขา
อ๋อ
brief มาเขาบอกมันมันเป็นบทบาทมันเป็นบทบาทเขาบอกว่าเราจะต้องเข้าไปรัดเขาตอนสุดท้ายไงเป็นบทบาทครับเป็นบทบาทครับผมไม่มีอะไรเกินเลย
อ้าวแล้ว after party ปาร์ตี้ตอนคืนนะคะ
อ๋อปาร์ตี้ตอนคืนเหรอ
ไม่ค่อยเห็นคุณเลยอ่ะ
ผม ผมไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เต้นเยอะไม่ได้เต้นเยอะเน้นนั่งนั่งคุยกับเพื่อนให้พี่จูเขาไปเต้นอยู่กับพี่เตเพราะเขาสร้างวีรกรรมเยอะมากตอนกลางคืน
อ่ะเราพูดถึงธีมชุดที่คุณใส่ตอนปาร์ตี้หน่อยค่ะที่ว่า
ตอนปาร์ตี้เหรออ๋ออัน คือ ธีมของเรามันจะเป็นที่สุดในโลกแล้วตอนนั้นนะเราหกคนก็คือสายรหัสเทวดาไม่ไม่รู้ว่าจะแต่งอะไรตอนแรกตอนแรกจะไม่แต่งด้วยซ้ำแล้วก็เหมือนถ้าผมจำไม่ผิดก็จะมีใครสักคนคุยในกลุ่มว่าเออเราแต่งธีมที่สุดในโลกกันไหม แล้วก็บอกแล้วก็มีคนบอกว่าเออหรือว่าเราเราจะใส่เสื้อช็อปดี ผมก็บอกเออได้ใส่เสื้อช็อปก็ได้แล้วมันที่สุดในโลกยังไงก็พี่จูเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนที่เสื้อก็ได้ว่าแบบว่ารักที่สุดในโลก
อ้าวแล้วทำไมเราถึงไม่ใช้ชื่อตัวละครอ่ะทำไมใช้ชื่อเรา
ทำไมถึงไม่ใช้ชื่อตัวละครเหรอ
หน้าที่การงาน
พี่จูเขาอาจจะอยากบอกอะไรผมอะไรประมาณนั้นเขาเลยเขียนว่ารักมาร์คที่สุดในโลก <laughs> คุยอะไรกัน
ใช่ไหมคะบอกเนาะ
อะ
เขียน
ไม่ได้เขาเขาเขียนเองด้วยผมไม่ได้เขียนเขาเขียนเอง
แล้วทำไมถึงให้พี่ตูเป็นคนเขียนอ่ะลายมือเขาสวยที่สุดแล้วปะ
พี่ ใช่ลายลายมือพี่จูสวยนะพี่จูพี่จูเขาเขียนถ้าถ้าจะไม่ผิดน่าจะเขียนทั้งหกตัวเลยน่าจะเขียนทั้งหกตัวเลย ใช่ครับ
ปีหน้าจะมีอะไรไหม
ปีหน้า outing เหรอครับ เห็น แต่ไม่แต่ไม่อยากไม่ไม่อยากเป็นมีมแล้วอะ <laughs> ไม่อยากเป็น digital footprint อาจจะอาจจะเบาๆลงอาจจะเบาๆลงอาจจะขายหล่อมากขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ต้องต้องรอดูเพราะว่าต้องรอดูว่าเขาอยากจะโชว์อะไรแบบแบบในทีมงานครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณครับ
อ่ะน้องมาร์ค
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
โอเคครับ